ถ้าเป็นลักษณะตาโปนแบบผอมเนาะแสดงว่าความร้อนในตัวสูงนะคะ ก็ต้องลดอาหารพวกเพิ่มฤทธิ์ร้อนทั้งหมดนะคะ งดทานผลไม้หวานทุกชนิด ให้เปลี่ยนไปทานผลไม้ที่ไม่หวาน เช่นพวกฝรั่งที่มันไม่หวานนะอันนี้กินได้ หรือว่าพยายามไม่กินผลไม้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะมีน้ำตาลนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีไทรอยด์เป็นพิษ หรือว่าอาหารหวานทุกชนิดอะที่มันมีน้ำตาลเยอะๆนะคะ ต้องงดเลย ที่มันเพิ่มพิษร้อนก็คือของที่มันเป็นเครื่องเทศ พวกพริกไทย พวกเครื่องปรุงจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเกิดกรดในร่างกาย หรือว่าตัวพริก หรือว่าส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเพิ่มความร้อนเนาะ ดังนั้นเนี่ยงดทานอาหารที่มันเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆ พวกต้มยำนะคะ พวกโหระพา พวกกะเพราอะไรพวกเนี้ย พวกขิงกระชายอย่างเงี้ยงดลดไปก่อนเพื่อไม่ให้ตัวมันร้อน ถ้าเรากินแล้วร้อนอย่างเงี้ย ความร้อนมันจะดันออกตัว แล้วตามันจะโปน ตาโปนนี่คือการอักเสบอย่างหนึ่งนะคะ ตาโปน ตาแดง ตาเหลืองเนี่ย แสดงว่ามีลักษณะไทรอยด์เป็นพิษ ถ้ายุ้ยแนะนำก็คือว่าลดอาหารที่เป็นพวกแป้งน้ำตาลลงไปเลยนะคะ พวกพริกต่างๆเนาะ ของทอดของมันให้งดไปเลยนะคะ ตามนี้ แล้วกินภู่หลานได้นะคะ กินภู่หลานถ่ายพิษได้เลย ช่วงแรกอาจจะทานแบบน้อยๆ แบบอ่อนๆไปก่อนสัก 2-3 วันครั้งไปก่อนดูว่ามันมีอาการขับพิษหรือเปล่า ถ้ากินภู่หลานไปแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบตามตัวแสดงว่าพิษเยอะนะคะ มันถ่ายออกเยอะเกินไป ถ้าเราไม่ไหว ถ้ารู้สึกร้อนเกินไปก็ต้องหยุดทานสัก 2-3 วัน ให้อาการมันหายก่อน พอหายแล้วพี่ค่อยเริ่มใหม่นะคะตามนี้นะคะ